เวลเวลเวล อุ้ยเวล เวล นี่ นี่อันนี้เพื่อนเวลวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเพื่อนของผมอีกแล้วนะครับทุกคน ตอนนั้นผมซื้อ ชอบชอบชอบซาฮู เดี๋ยวเดี๋ยวบอกไปก่อน เราซื้อไปแล้วนะ เห็นนะสู้ๆ เอ ซื้อแล้วนะ เราซื้อไปแล้วนะ
Job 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 sahur.
เอ้ยอย่าแหลกอย่าแหลก โอเค วู้ เชียบเชียบเชียบ ซื้อไหมเดี๋ยวเราจะบอกเพื่อนไปเลยนะ ซื้อไหม โอ้โหเพิ่มทีละเยอะมาก ได้เลย ตัวอะไร ตัวอะไร แป๊บนะอ๋อเพื่อนผมกำลังเลือกอยู่นะครับทุกคน อืมเพื่อนผมก็มีเยอะอยู่นะ ปั๊มปั๊บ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  ปั๊บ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  อะไรสามตัวนี้กี่บาท ไหน ไหน ทำไมไหนอะ หนึ่ง สองอะ อันนี้ปังปูนจองปังปูนจอง ปังปูนจอง โอเค ตัวที่สอง สอง ห้าบาทถือว่าถูกมากเลยนะทุกคน เออ กี่บาท ห้า สิบห้า สองกับสาม กับสามล่ะ สองกับสามล่ะ ได้เลย มาตอบเพื่อนไปเลยอ่ะได้เลย นี่ เอาเลยไหม ได้ อ่ะตอนนี้เดี๋ยว ซื้อไปสิบห้าบาท นี่เราได้มาห้าแล้ว แล้วก็เสร็จไปห้า แต่ว่าซื้อตัวนี้มาคุ้มนะเนี่ยทุกคน อ๋อไอ้นกโครงกระดูกนี่มา ผมตอนนั้นผมตอบไปเท่าไหร่นะ สิบห้าบาทนะ อ่ะ สิบห้านะ สิบเอ้ย อ๋อ สิบห้า นะ สิบห้านะ สิบห้า สิบห้า วิว่าแต่แล้ววิทำพิธีกรรมด้วยนะ อืม อิ ที เนี่ย ที กรรม ด้วย หน่อย ทำพิธีกรรมด้วยหน่อยซอมบี้ตราลาล่า โอ้เอาเหมือนเจ้าแต่ตัวสีเขียวเลย เคเครู้เลย ได้ อืมบ้านเวลนี่มีหลายตัว ขอ เอา ไป เติม เฮ้ย เฮ้ย ใน อิน เด็ก หน่อย เอาไปเติมในอินเด็กหน่อยบรู เอสเอส เอสเอสคิดปฏิบุม ในมายังมายัง เห็นนะ นะฮะ นี้
Breste patipum.
เบรสเบรสเตปาติปู มามาไปแล้วเพื่อน ไปแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน แล้วก็ Los Ot
Los Orcalitos.
Los Orcalitos Los Orcalitos แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้
Tartaruga cisterna.
ราตราลูดาบิสเจ เฮ้ยทำไมค้างอ่ะเพื่อน ทำไมนะค้าง โอ้น่ารักดี นี่ก็ไปเติม อ่าเจยัง มารูดเงินหน่อย เงิน มารูดเงินหน่อย เฮ้ยมารูดเงินหน่อย <laughs> ลสบอมลสบอมบอมลสบอมบีนิบอมบอมบีนิโตส ชั้นสามมีตัวอะไรไหมเพื่อน ไม่มี โอเค
Los Bombinitos.
ลสบอมบีนิโตส หืม ก็กลับมาเอา ตัวนี้แล้วก็ตะละเล่ตะละละ
Los Tipi Tacos.
หรือว่าเราจะมีในช่องไหม เดี๋ยวนะ ตีหน่อย ตีหน่อยตีหน่อย มาเพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ มันไม่น่าติดอ่ะ คน โอ้ที่ตบเพชรเลย มามามา เตรียมพร้อม เฮ้ยลืมไม้โทร เตรียมพร้อม บอมบาติโดโครโคดิโด โอเค รอ เดี๋ยวแล้วผมจะเซอร์ไพรส์เพื่อนผมนะครับทุกคน โดยการเอาไอตัวอีเวนต์อีกรหัสหนึ่งมา ไปขอไป เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะใช่ไหม อ๋อไม่มี นี่ ผมน่าจะหูฝาด ไม่มีบอม เออน่า เดี๋ยวผมจะเอาอีกรหัสหนึ่งเพราะอีกรหัสหนึ่งอะมันมันมีบอมบอมบี้นี่ เอ๊ะบอม